สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับแอนอรดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2566 งานเมื่อคืนหรูหราอลังการ FC แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจซอแอนกันอย่างล้นหลามนะคะ เมื่อวานซอแอนมาที่ร้านโฟล์คพระนครมหาสารคาม FC แฟนคลับเยอะมาก ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี สนุกม่วนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา จบงานแอนอรดีก็ได้โพสต์ขอบคุณร้านโฟล์คพระนคร ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องมหาสารคาม ขอบคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวที ไว้เจอกันใหม่นะคะ จบจากงานเมื่อคืนที่มหาสารคาม วันนี้แอนอรดีก็เดินทางมาร่วมงานเป็นแขกรับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย เมื่อประมาณ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ข้อความว่าวันที่ 24 มิถุนายน 2566 มาเจอกันนะคะ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะ เชิญวงหมอลำใจเกินร้อย วัดป่าจันทรังสี ตำบลนาจาร อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ FC แฟนคลับแถวขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางมา มาร่วมจอยมาร่วมสนุกกันได้นะคะ วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันหยุด ได้ก็มานะคะ ถ้ามาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกดูแลสุขภาพกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ